โอเค แล้วก็นี่ก็เป็นอีกที่หนึ่งที่วันนี้โอจะพาเพื่อนๆมาเที่ยวนะคะ ชื่อร้านเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว เป็นร้าน Coffee Shop แล้วก็เป็นร้านแบบบ้านๆ น่ารักน่ารักบรรยากาศ เอ่อ เป็นธรรมชาติ ก็เดี๋ยวว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะ เข้ามา เดี๋ยวเราจะเดินไปข้างในกัน บรรยากาศดีมากเลยอะ ช่วงเย็นๆแบบนี้ดูพระอาทิตย์ แล้วก็ต้นไม้ นี่ก็เป็นเมนูของร้าน มีเอสเปรสโซ่ คาปูชิโน่ ลาเต้ มอคค่า อเมริกาโน่ แต่ถ้าเราไม่ชอบกาแฟ ช่วงเย็นๆอย่างนี้ก็ทานพวกชาก็ได้ ชาไทย ชาเขียว ชามะนาว ชาดำเย็น ราคาก็ประมาณ ห้าสิบบาท หกสิบบาท มีโซดา อ่า เมนูเขาก็น่ารัก อันนี้ก็เป็นร้านข้างใน ไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปตรงนั้นกัน เดี๋ยวเดินไปตรงนู้น อ๋อ เตียงน้องหมี ระวังสูงต่ำ บรรยากาศดีมากจะบอก
มุมสวยค่ะแสงกำลังสวยค่ะ
ค่ะ โอเคอ่ะไป
จัดระเบียบรองเท้า
ไปเดินเข้าไปเลย
โอเค
คุณนายเดินเข้าไปเลย
ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปถ่ายรูปให้
ทำแคมเปญก่อน
โอเค เดินไปอีกเดินไปสุดๆเลย ระวังนะ โอเคอ่ายืนตรงนั้นแหละหันมาดิ
หนูยังไงคะหืม
หมาเมินอ่ะเนย่าหมาเมิน <laughs> ก็จะไป
อันนี้ของไอ
กินกาแฟกันก็มากินก๋วยเตี๋ยวกันก่อน
อยู่คนหนึ่งอยู่นู่นคน
อันนี้เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่อยู่ใกล้ๆร้านกาแฟ ตอนนี้มาเย็นแล้วเขากำลังจะเก็บพอดี <laughs> ขายดีวันนี้เก็บหมดแล้ว
ยูซ้อนยังอ่ะ
อืม เอาแล้ว อือหือ ไหนดูที่ปรุง
น่ากินมากกุ้งตัวใหญ่มาก
เออน่ากินอ่ะ
กุ้งเน้นเน้น
อายุแม่ใส่กุ้งเหรอ
No I เอาลูกชิ้นปลา
อืม
ใช่
คุณนายอาหยิบมาเลยคุณนายมาวันนี้ใช้หาโอกาสหยิบคุณนาย
ไอเหยียบดอก ดูสภาพผมคุณนายนะคะ
เออ
ร้อนคลายแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปนั่งกันกัน ปิด
อ่ะจะบอกได้เลยเราจากโรงเรียนก็มานี่
นั่งตรงไหนดีคะคุณนาย
นี่
นี่เลยไหม
ดื่มด่ำบรรยากาศ
โอเค
พระอาทิตย์กำลังจะตกค่ะ
โอ้โห โอ้ยติด ระวังนะ
ติดอะไร เดี๋ยวขอให้รองเท้าเหยียบส้มเข้าไปด้วย
นั่งดีๆอ่ะ โอเค อันนี้ของเขาต้มยำ
เฮ้ยแสงดีมาก แสงดีมาก
อ้าวให้ดูแสงไม่ดูต้มยำเหรอนี่
<laughs> ต้มยำด้วย
น่ากินมากดูกุ้ง
กุ้งเน้นๆ
ปลาหมึก อันนี้ของยู
กุ้งเด้งมาก โอเค
โอเคอ่ะ
ปิดก่อนนะ
ได้ อันนี้เป็นการกินก๋วยเตี๋ยวแบบ ดื่มด่ำกับธรรมชาติจริงๆ อืม ธรรมชาติดูพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน แม่น้ำ แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวต้มยำสุดยอด อืม อร่อย แล้ววันนี้เราก็ได้ถ่ายรูปกันเยอะมาก แล้วก็ได้กาแฟมาหนึ่งแก้ว กาแฟก็รสชาติดีนะคะ แต่ว่าบรรยากาศเนี่ยสุดๆเลย คือบอกเลยว่าบรรยากาศที่นี่ดีมาก แต่ก็เย็นมากแล้ว เดี๋ยวเราคงต้องกลับแล้ว ขอบคุณนะคะที่มาดู ช่องของโอ ขอบคุณค่ะ